สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ฉลอง 70 ซับนะครับผม ไม่ได้ลงคลิปก็ ไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็พิมพ์ตามผมเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แป๊บนึง คลิปนี้ขอคนละไลค์นะครับ คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์นะครับผม นะ มีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับผม นี่นะครับ ก็เข้าได้นะครับผม นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ รหัสนี้ รอแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ฉลอง 70 ซับนะครับ นี่นะครับ เป็นรหัสนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เอาแหลก แป๊บนึงนะครับ ตอนนี้โทรศัพท์ผมแหลก นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ ตัวเยอะมากนะครับ ไปดูโปรไฟล์ก่อนนะครับ แรงแพทนะครับ สกอร์ มีเยอะครับ คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็เม้นเลยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ